ทั้งสองคนนี้เดินทางไปเพื่อจะสืบหาราชบุตรเขยให้เราสักคน ขอแต่เพียงเป็นคนดีมีความสามารถ ขอให้เป็นคนร่ำรวยด้วยนะ ไอ้ร่ำรวยที่ว่านี่คือร่ำรวยความดี ร่ำรวยน้ำใจ คนที่ร่ำรวยในสังคมมีมาก ถ้าเรารู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สังคมนี้จะน่าอยู่ ขอเอาที่คนร่ำรวยน้ำใจนะ มาเป็นราชบุตรเขยแห่งเรา
ให้เกล้ากระหม่อมเดินทาง
ถูกต้องนะ ทีนี้สิ่งสำคัญ ลูกของนายจงอางนี่ได้ทำงานบ้างแล้วหรือยัง
ก็มีงานทำแล้วพระเจ้าค่ะ ไอ้คนพี่ลูกชายทำงานไขว่คว้า
โอ้อยู่แผนกไหนอ่ะ
ช้อนปลาครับ
ดูมจะพูดทรงเดชพระเชษฐา พูดกับองค์ราชาเจ้าเมืองมึงพูดให้มันดีหน่อยสิ ลูกทำงานไขว่คว้าช้อนปลา และทำงานก่อนไอ้ไขว่คว้านี่มันได้สอบไหมล่ะ
ไม่แน่บางทีก็ได้ครึ่งกระสอบ มันไม่แน่นอน ส่วนมากมาจอดอยู่แถวริมคลองชายคลองเนี่ย
เหรอ
นั่นแหละลูกชาย คนเราความภาคภูมิใจไม่ต้องคิดอะไรมากมายโดยเฉพาะลูกผมเนี่ยหม่อมพ่อลองคิดดู ถึงแม้จะไม่ได้เป็นนายอำเภอไม่ได้เป็นผู้ว่าแต่ลูกก็ถือว่าไม่เคยขอเงินไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้
นี่ก็ภูมิใจ
พระเจ้าค่ะ ลูกคนอื่นแต่งงานแล้วได้ผัวได้เมียยังขอตังค์พ่อแม่ใช้ลูกผมไม่เคยขอครับ ตั้งไว้เท่าไหร่หยิบหมดเลย ไม่ขอ เนี่ยเป็นความภูมิใจ
นี่ โอ้แล้วลูกไม่ได้มาด้วยวันนี้
ไม่ได้มาครับพอดีเฝ้าเรือน
โอ้อยู่เรือนก็ดีแล้วฉันไปเยี่ยมที่เรือนมันก่อนเห็นไม่เจอ
ผมไม่ใช่อยู่เรือนผม
เรือนใครอ่ะ
เรือนจำครับ
โอ้ไปนานแล้วเหรอ
ไปหลายวันแล้วครับอยู่สบายไม่เคยคิดกลับบ้าน
ไปกันหลายคนเหรอ
ไปหลายคนครับเด็กข้างบ้านพวกนั้นอยู่ไม่ได้เขาไล่ออกหมดแล้ว ลูกผมปฏิบัติตัวดีเจ้าหน้าที่รักเขาให้อนุญาตให้อยู่ตลอดชีวิต
ภูมิใจนักแล้วเหรออยู่จนคุกรัก
ผมไม่เกี่ยวคนเราความภูมิใจมีได้ทั้งนั้น
ลูกเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าพอได้มาโม้เพื่อนแต่ลูกติดคุกนี่มึงมาโม้ก็ทำไมอ่ะ
อ้าวข้อความภูมิใจอ่ะ ลูกเราไม่ได้เป็นข้าราชการนะลูกเราติดคุกก็ภูมิใจลูกเรา
นี่
แล้วไปคิดอะไรมากมายไม่ต้องมาโม้คนบ้านเราชอบไปโม้กันคนบ้านเรา ลูกเขาอยู่บางรักอยู่บางซื่ออยู่บางเขนลูกกูอยู่บางขวางเว้ยไม่เกี่ยวเมืองหลวงเหมือนกัน ภูมิใจอ่ะจะมีอะไรไหมอ่ะ
มันพูดบ้าอยู่แบบเนี้ยกูไม่ค่อยจะพูดด้วย ลูกติดคุก
ติดคุกก็ไม่เป็นปัญหา
นี่ เพราะนั้นก็ขอให้สร้างแต่คุณงามความดีนะอย่าไปคิดเบียดเบียนเขาไอ้ลูกติดคุกนี่มันไม่ใช่เรื่องดีจะมาพูดอยู่
อ้าวใครว่าไม่ดีอ่ะ
คนติดคุกอะชั่วทั้งนั้นแหละ
มึงพอพอพอเดี๋ยวกูควันคอขาด อย่าพูดแบบนั้นนะ กูขออนุญาต คนติดคุกไม่ได้ติดเพราะชั่วทั้งหมดนะเพื่อน คนติดคุกติดเพราะไม่มีตังค์ก็เยอะนะ รู้ไหม ฮะ ประตูคุกเนี่ยเลื่อยก็ไม่ออก เอาคีมมาตัดก็ไม่ออก ใบพันเนี่ยขูดแป๊บเดียวประตูเปิด เพราะนั้นคนติดคุกส่วนใหญ่ติดเพราะไม่มีเงิน มึงเข้าใจไหม ทีนี้ลูกกู กูสอนให้เป็นอันธพาลมาตั้งแต่เล็กๆ ไปไหนเห็นไหม กูพาพร้าตลอด มีดพร้าเนี่ย นี่เข้ากรุงเทพไม่กล้าถือเลย กลัวทหาร
เขาจับแต่ปืนเว้ยทหารน่ะ คนถือมีดพร้าก็ไม่จับ
ไอ้มีดพร้าก็ไม่จับ แต่ด้ามมันเนี่ยไม้พะยูง
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้าไป
ทีนี้เรื่องติดคุกนี่ไม่กลัว
ไม่กลัวคนเรา